ยังชุบได้อีกอยู่เด้อหั่น
มันเอาไปเบิดแล้วมันเอาไปเบิดแล้ว
เอาเหรอ บ่ยังหยังแล้วในศพข่อยนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องยิงเฟิร์สหรือแอบๆไปเลย เอาแต้มมาแต้มกัน มันเอาเหรียญไปจะไปชุบ
เจ้าบ่ได้เบี้ย
บ่ข้อยละจำผิดคนข้อยนึกว่าแม่นหมอเฟิร์สอยู่เทิงๆแทงน้ำมันบัดใดแม่นเจ้าข้อยละสิแกล้งระเบิดขึ้นไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเห็นกู
อยู่ข่าวดี
คำสั่นแล้วข้อยสิบ่แตก13คนแล้วใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
เอาบนหัวสิละ สู้เขา เกาะก็บ่มี <laughs> เกาะก็บ่มี กำ มาครับ คุณเดวิล จะทำยังไง 9แล้ว9แล้ว ถ้าเข้าวงได้ไหม
เข้าวงเลยนาย
สวย ไปรถจ้าเข้ารถเข้าบ้านนี่ ถือลูกซองไว้
โอ้ยวะ
เออ โอ้ถึกลุ่มเลยสิล่ะกู บาเรีย โอ้มันดักอะสิละวะ จ้าได้
เอาแล้ว
สวย เหลือจ่าเหลือจ่าเหลือจ่าความหวังอยู่กับจ่า
บ่
พอพอ เปลืองเปลืองเปลือง รอมันยิงกันซะก่อน เปลืองเฉยๆ
บ่
ยิงดินเลยล่ะบัดนี้
ไปอยู่ข้างหินข้างกล้องได้บ่
นี่เชื่อโค้ชเชื่อโค้ชเชื่อโค้ช
ไปได้หินหินหินนะหินซ้ายมือ
เดี๋ยวใจเย็นขวามือมีตัว ตีเศษเว้ย
โอ้
โอ้ตาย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  มีเกิด มือแข็งมือแข็ง
เอาไป
ไปเขาวงเว้ย มือ โอ้ยล่วงล่วงล่วง ยับเขามาอีก
ว่ะ
ที่สามที่ โอ้ดูวันนี้เดี๋ยว เอาดาว ดาวไปหนึ่ง บ่มีก่อเด้ เรียบร้อยอีก เรียบร้อยอีก เรียบร้อย
โอ้
หนึ่งมัน
เอา
ดูได้ปะ
กูเอานี่ละมึงเอานี่ละวะเป็นไง เรียบร้อย <laughs> สัตว์ เอาจนได้นะ
เว้ย
ทุรักทุเลชิบหายตีเรา <laughs> ไล่ชุบกันมาแต่ผู
เฮ้ยเอดับเป็นผลว่ะ
ขี้เกลือ